พระธาตุมหัศจรรย์แห่งพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสัจธรรม มีหลักธรรมคำสอนที่สามารถปฏิบัติให้รู้ตามเห็นจริงได้ การบรรลุธรรมในพระพุทธศาสนานั้นบรรลุที่ใจ ไม่สามารถจะแสดงออกให้ผู้อื่นเห็นได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะเป็นหลักฐานพยาน แห่งการบรรลุธรรมในทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือ พระธาตุ คำว่าพระธาตุนั้นเป็นคำกลางๆ เรียกใช้แบบรวมๆ ดังนั้นจึงมีการแยกประเภทของพระธาตุออกเป็นสองระดับคือ ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุ ของพระอรหันตสาวก เรียกว่าพระอรหันตธาตุ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่สองประเภท คือ หนึ่ง ประเภทไม่แตกกระจาย คงรูปตามเดิมมีเจ็ดส่วนคือ พระเขี้ยวแก้วสี่ พระลากขวัญสอง และพระอุณหิสหนึ่ง สอง ประเภทแตกกระจาย เป็นส่วนอื่นนอกจากเจ็ดส่วนนั้น จะไม่มีลักษณะเดิมของอัฐิเหลืออยู่ ขนาดเล็กเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ขนาดกลางเท่าเมล็ดข้าวสารหัก และขนาดใหญ่เท่าเมล็ดถั่วเหลือง พระอรหันตธาตุของพระสาวกนั้นมีลักษณะแตกต่างจากพระบรมสารีริกธาตุ คือมีขนาดใหญ่กว่า พรรณะหยาบกว่า และหลากหลายลักษณะสันฐาน ตามวาสนาบารมีของพระอรหันต์แต่ละองค์ จะอย่างไรก็ตาม พระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุก็มีคุณสมบัติเหมือนกันคือ ถ้าหากมีขนาดเล็กเท่าเมล็ดข้าวสารลงไป สามารถลอยน้ำได้ น้ำจะเป็นแอ่งบุ๋มลงไปรองรับพระบรมสารีริกธาตุไว้ และปรากฏรัศมีเป็นแฉกๆอยู่โดยรอบ หากลอยน้ำพร้อมๆกันหลายๆองค์ ก็จะค่อยๆลอยเข้าหากันและติดกันในที่สุด หากเป็นพระธาตุที่มีขนาดใหญ่ ก็สามารถที่จะเปล่งแสงในกาลเวลาอันสมควรได้ เสด็จมาเพิ่มจำนวนได้ เสด็จหายไปได้ ขยายองค์ใหญ่ขึ้นได้ รวมหลายองค์เข้าเป็นองค์เดียวได้ ในแผ่นดินไทยของเราได้รองรับพระพุทธศาสนาเป็นเวลาเกือบพันปี มีผู้ปฏิบัติธรรมได้บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก แม้ในปัจจุบันก็ปรากฏเป็นข่าวเสมอว่า มีพระอริยสงฆ์ที่มรณภาพแล้วอัฐิแปรสภาพเป็นพระธาตุ จึงทำให้เกิดมีการบันทึกลักษณะการแปรสภาพ จากอัฐิหรือเศษกายของพระอริยเจ้าสู่ความเป็นพระธาตุ ดังนี้ การแปรสภาพเป็นพระธาตุจากอัฐิมีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง จากเดิมกระดูกเป็นฟองแล้วเริ่มหดตัวบางส่วนรวมตัวเข้าเป็นผนึก หินปูนจะมากขึ้นและเริ่มมนจนเป็นพระธาตุโดยสมบูรณ์มีลักษณะกลมรีคล้ายเมล็ดข้าวโพด สอง จากกระดูกที่เป็นชิ้นยาวแนวเยื่อกระดูกเป็นเส้นบางๆเยื่อกระดูกเกาะเป็นผนึกหินปูนจนเต็มรูพุน และแปรเป็นพระธาตุซึ่งมีลักษณะคงรูปเดิมของชิ้นอัฐิ สาม ชิ้นอัฐิธรรมดามีองค์พระธาตุผุดขึ้นและค่อยๆโตขึ้นและหลุดออกเป็นพระธาตุโดยสมบูรณ์ สี่ ในขณะเผาศพมีวัตถุธาตุเศษกายส่องแสงประกายหยดออกจากร่าง ตกกระทบกับสิ่งที่รองรับก็กระจายออกเป็นพระธาตุขนาดต่างๆนอกจากการแปรสภาพจากอัฐิ ยังมีการแปรสภาพจากส่วนอื่นเช่น แปรสภาพจากเส้นเกศาโดยมีการรวมตัวกันเป็นเส้นเกศามีเส้นใยใสๆงอกออกมาเกี่ยวพันกันจนแน่น แล้วรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันและเป็นพระธาตุในที่สุดบางครั้งก็มีพระธาตุงอกออกมาจากปลายของเกศาและหลุดออกมาเป็นพระธาตุโดยสมบูรณ์ในบางครั้งก็มีผนึกพระธาตุเสด็จมาประทับรวมกับเส้นเกศาโดยปาฏิหาริย์ แม้ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็มีการแปรสภาพเป็นพระธาตุจากส่วนต่างๆของร่างกายของท่าน เช่น กระดูกสะบ้าเส้นเกศาเล็บฟันชานหมากข้าวก้นบาตรเป็นต้นแม้วัตถุมงคลของท่านบางครั้งก็มีพระธาตุเสด็จมาเกาะอยู่ด้วย นอกจากนี้แล้วเถ้าอังคารก็สามารถแปรสภาพเป็นพระธาตุได้หรืออุจจาระของท่านก็แปรสภาพเป็นพระธาตุจนบางสำนักต้องสั่งให้เอาปูนมาโบกทับส้วมของท่านไว้ไม่ให้คนมาขุด น้ำที่สงอัฐิเก็บไว้ไม่เททิ้งก็มีการรวมตัวแปรสภาพเป็นพระธาตุได้ พระอริยสงฆ์ไทยที่แปรสภาพเป็นพระธาตุนั้นมีจำนวนมากยิ่งนัก ดังมีรายนามต่อไปนี้ หลวงปู่เสากันตะสีโลวัดเลียบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวิชโยวัดบ้านปางอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ครูบาพาภาปัญญาวโรวัดพาภาอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลวงปู่ดูลอตุโลวัดบุรพารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายหลวงปู่ตวนอินทปัญโย วัดกล้วย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ศรีลาอิสโร วัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่พรหมจิรปุญโญ วัดประสิทธิธรรม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ตื้ออาจรธรรมโม วัดอรัญญวิเวก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ฟั่นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หลวงปู่คำดีประภาโส วัดถ้ำผาปู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ครูบาพรหมาพรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ สนั่น จันทปโชโต วัดนรนาถสุนทริการาม กรุงเทพมหานคร หลวงปู่สิมพุทธาจาโร วัดถ้ำผาป่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่อุ่นอุตตโม วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร หลวงปู่สามอากินจโน วัดป่าไตรวิเวก อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่บุญจันทร์กมโล วัดป่าสันติกาวาส อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่บุญชินวังโส วัดป่าศรีสว่าง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หลวงปู่เจี๊ยะจุนโท วัดป่าปุริหัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ครูบาบุญปันธรรมปัญโย วัดร้องคุ้ม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่บัวสิริปุณโญ วัดป่าบ้านหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่วันอุตตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร หลวงปู่จวนกุลเชษโถ วัดเจติยาคีรีวิหาร ภูทอก อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย หลวงปู่สิงห์ทองธรรมวโร วัดป่าแก้วชุมพล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หลวงปู่สุภาพธรรมปัญโย วัดทุ่งสว่าง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทราราม จังหวัดอุทัยธานี หลวงปู่ล่าเขมปัตโต วัดภูจ้อก้อ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ผางปริปุณโญ วัดประสิทธิธรรม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ลีทิตะธัมโม วัดทิติธรรมาราม อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระโพธิธรรมาจารย์ หลวงปู่สุวัตสุวโจ วัดป่าเขาน้อย จังหวัดบุรีรัมย์ ครูบาสมหมายนันทิโย วัดคุ้ม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูบาอินคำอินทนันโท วัดข้าวแท่นหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่บุญจันทร์จันทวโร วัดถ้ำผาพึ่ง อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ พระนภีศรีพิสารคุณ หลวงพ่อมหาทองอิน กุศลจิตโต วัดสันติธรรม จังหวัดเชียงใหม่ พระราชมงคลนายก หลวงปู่คำดีปัญโยภาโส วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร หลวงปู่หลวงกตปุญโญ วัดป่าสำราญนิวาส จังหวัดลำปาง หลวงปู่พวงสุวีโร วัดป่าปูรูสันติวัฒนา อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่สนั่นลักขิตสีโล วัดป่าสุกเกษมนิราชภัย อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หลวงพ่อจันดีเขมปัญโย วัดศรีสะอาด อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ขานฐานวโร วัดป่าบ้านเหล่า อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย หลวงพ่อดาบทสุมโน อาสมไผ่มรกต เวรุวัน จังหวัดเชียงราย แม่ชีแก้วเสียงล้ำ สำนักแม่ชีบ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เป็นต้น และอีกจำนวนมากที่เรายังไม่ได้จดบันทึกไว้ สำหรับปัจจัยที่ทำให้อัฐิของท่านแปรสภาพนั้น มีผู้รู้กล่าวว่า เป็นเพราะพลังจิตของท่านที่ฝึกมาดีแล้ว จิตของท่านเป็นจิตบริสุทธิ์ จึงทำให้กายของท่านเป็นของบริสุทธิ์ได้ด้วย การจะแปรสภาพช้าหรือเร็วนั้น ขึ้นอยู่ที่ว่า ท่านบรรลุธรรมแล้ว มีชีวิตอยู่ต่อนานหรือไม่ ถ้าท่านมีชีวิตครองคาบถันอยู่นาน ย่อมเป็นที่แน่ใจได้ว่า จะสามารถแปรสภาพเป็นพระธาตุได้แน่นอน และรวดเร็ว แต่ถ้าท่านบรรลุธรรมแล้ว มรณภาพไปโดยเร็ว ไม่เป็นที่แน่ใจว่า จะสามารถแปรสภาพเป็นพระธาตุได้หรือไม่ หรืออาจจะเป็นแต่ใช้เวลานาน ร่างกายบางส่วนที่ท่านเพ่งจิตบ่อยๆ ก็สามารถจะแปรสภาพเป็นพระธาตุได้ และมีความใสบริสุทธิ์สะอาดกว่าส่วนอื่นๆ พระธาตุกลายเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรม และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ให้ความเคารพอย่างสูงสุด และพยายามแสวงหามาไว้สักการะบูชา บางครั้งก็ได้มาแต่เพียงอัฐิชิ้นเล็กๆ ที่ยังไม่แปรสภาพ หรือเส้นเกศาที่ยังไม่แปรสภาพ ถึงกระนั้น ก็เป็นที่หวงแหนของเจ้าของยิ่งนัก เพราะพระธาตุนั้นเป็นสัญลักษณ์ตัวแทน ของท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพยานแห่งการบรรลุธรรม ให้ผู้ที่สักการะบูชาได้ยึดถือเป็นแบบอย่าง และมีกำลังใจในการทำความดี มีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ถึงธรรม เพราะเมื่อเห็นพระธาตุแล้ว ก็รู้ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นได้ผลจริง บริสุทธิ์จริง พ้นทุกข์จริง แม้กายที่เป็นของหยาบยังแปรสภาพเป็นพระธาตุที่บริสุทธิ์ งดงามและทรงคุณค่าหาประมาณมิได้